สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของอุปกรณ์ ที่ใช้ในการควบคุม ระบบ steam หรือพวกระบบน้ำ ตัวอุปกรณ์ที่ผมจะมานำมารีวิวก็คือในส่วนของเขาเรียกว่า ตัว Steam Control นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ ที่สามารถแยกชิ้นส่วนได้นะครับ ยี่ห้อที่ผมนำมารีวิวก็คือในส่วนของยี่ห้อ Arita นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนตัว body นะครับเป็น body ขนาด หนึ่ง นิ้ว เป็นชนิดเกลียว เป็นสแตนเลสนะครับ steel grade สามศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากในส่วนของที่เป็นแบบหน้าแปลนถ้าเป็นแบบหน้าแปลนนั้นจะมีขนาดที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ส่วนตัวที่เป็นแบบเกลียว จะเล็กและกระทัดรัดนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างจะถูกนะครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ในส่วนตัวบนนั้นจะเป็นในส่วนของตัวขับ นะครับ หรือชุดมอเตอร์เกียร์ที่ใช้ในการขับนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวชุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะแยก เอาชุดวาล์วออกนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ได้ในกรณีที่ในส่วนของซีลที่อยู่ในวาล์วเรารั่วหรือเสีย แล้วก็สามารถที่จะเอาออกได้ หรือกรณีที่เรามีวาล์วอยู่แล้ว เราอยากใช้เป็นระบบ control เราก็สามารถที่จะ ซื้อในส่วนตัวตัวขับตัวนี้นะครับ มาติดตั้งลงไปได้นะครับ ก็จะดีนะครับ มาดูไดอะแกรมของการทำงานของเขานะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบการทำงานนะครับ ก็คือในตัวของ ของเขานะครับ จะมีชุด motor valve อยู่นะครับ แล้วก็ส่วน control ครับก็จะมี เราจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายเข้าไปนะครับ เพื่อทำการ control เราจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายเข้าไปเพื่อทำการ control นะครับ on หรือ off นะครับ โดยจะจ่ายเข้าไปที่มอเตอร์ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับทาง forward reverse เพื่อทำการเปิดหรือปิด แล้วก็ในส่วนของ limit switch ก็จะมีส่วนที่เอาไปโชว์สถานะ ว่า วาล์วเปิดอยู่หรือปิดอยู่นะครับ ก็จะครบถ้วนในส่วนของรูปแบบการทำงานที่เหมือนกับตัว control valve ตัวรุ่นใหญ่ๆนะครับ แต่ข้อดีของตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตอนแรกก็จะราคาประหยัด นะครับ อีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวนี้เราจะมีช่วงช่องด้านข้างที่สำหรับทำการเปิดเป็น manual ในกรณีที่ระบบ control เราเสีย เราสามารถที่จะหมุนเพื่อทำการเปิดเป็นวาล์ว manual ได้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นในส่วนของชุด control ที่เราจะต้องเอาสายไฟเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดฝา cover ด้านบนออกนะครับ พอเปิดออกมาเราก็จะเห็นในส่วนของชุด terminal ที่เราใช้สำหรับที่จะต่อสาย ก็จะตามไดอะแกรมที่เราจะต่อไปใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว ข้างบนก็จะมีในส่วนตัว limit switch อยู่ สี่ ตัว ที่เป็นตัวควบคุมนะครับสองตัวแรกนะครับจะเป็นตัวที่สำหรับควบคุมสำหรับตัดมอเตอร์ เวลาเราจ่ายไฟเข้ามาเมื่อเปิดวาล์ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะตัดไฟออก หรืออีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับปิด เมื่อวาล์วปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะตัดไฟออก limit switch อีกสองตัวก็จะเป็นตัวสำหรับที่จะนำไปโชว์ในส่วนของ display นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวที่แสดงสถานะ เป็นมอนิเตอร์ให้เราดูว่าวาล์วเปิดหรือปิดอยู่นะครับ ก็ถือว่า เล็กกระทัดรัดและก็ราคาประหยัดนะครับสำหรับในส่วนของ ตัวชุด motor valve ของ Arita ตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองไปดูแล้วก็ดูที่ตัวแทนจำหน่ายว่า สามารถที่จะนำมาใช้กับงานเราหรือประยุกต์กับใช้กับงานเราได้หรือเปล่านะ ส่วนความเห็นของผมผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาสามารถที่จะเอามาพลิกแพลงใช้ งานในส่วนของเราได้นะครับ ก็ลองดูในส่วนของ ตัวชุด control valve ของ Arita ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะแยกซื้อในส่วนของได มาใส่กับตัววาล์วของเรานะครับ หรือซื้อ วาล์วชนิดอื่นที่เป็นอาจจะไม่ใช่สแตนเลสหรือเป็นวาล์วแบบทองเหลือง ธรรมดาเอามาทำการ modify ถ้าเกิดเรามีวาล์วอยู่แล้วนะครับ ที่ติดตั้งอยู่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบ auto เราก็สามารถซื้อในส่วนของ ที่เป็นชุดขับของเขามาติดตั้งได้เลยทำให้เกิดความสะดวกและก็ง่ายในการ modify ระบบงานของเรานะครับ ก็ลองดูนะครับในส่วนของชุด control วาล์ว control ในส่วนของ Arita นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นระบบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ